สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรามมาเกียนครับมื้อนี้ ท่านโปรดิวเซอร์พามาอันพามาใส่ก่อนอาจารย์
ว่าปีครับว่า
ว่าปีอยู่ว่าปี มื้อนี้เฮามาเบิ่งวงหมอลำในตำนานครับ วงหมอลำแม่นกน้อยเสียงอีสานครับ มักผมมักมากแต่คันว่าเป็นเพื่อนมากนี่มักมาตั้งแต่น้อยแล้วแต่ว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมมีโอกาสได้มาเบิ่งหน้าฮ้านของแท้เลยมีแต่เบิ่งมีแต่ซื้อไลฟ์สดกับแผ่นซีดี รอบนี้เขามีของมาฝาก มื้อนี้เขาเฮ็ดงานวิจัยเกี่ยวกับ วงหมอลำเสียงอีสานเขาสิซื้อเขาสิไปเยี่ยมนักดนตรีครับเขาซื้อบักสมกับบักขามหวานไปยามอาจารย์นักดนตรีเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่าบรรยากาศในงานสิเป็นจังไดครับไปเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นทางเขาส้นเขางานครับก็เรียกรถเลยนะ เอาพี่เบิ่ง โปสเตอร์ครับผมโปสเตอร์สวยงามดี เวทีอยู่ติดถนนเลยเด้
เอาไม่ได้ซื้อบัตรดิ
ฮะ บ่เพิ่นสิไล่ออกมาอีกรอบนึงอยู่
อะไรออก
งานคือจังหมอลำ อันย่างฮอดย่างเขาร้านเขาเจ้าสิ ไล่เฮาออกมาอีก
ข้างบนเป็น ต้องของ
ตื่นเต้นนี่ลีเด้ ครั้งแรก ตื่นเต้น สูงมากครับ
อาบานีบี ย้อนมาที่เอเชียอีกครั้ง กันละเต้นตาฟังมวนางนี่นา หาลามาเพิ่
โอ้ มาฮอดมองฮอดบอลแล้วเดี๋ยวเราสิพาขึ้นไปหาอาจารย์นักดนตรี
ม ใส่กัน
เอาของมาฝาก
แล้วเต้นมันกว่าจังหวะเดิมโอ้หนุ่มบ้านนาฟังอาบานีบีแล้วพี่อย่าลืม
ไปโอเคครับ
อาบานีบีมารีไซเคิลเพลินดังฟังกันตรึม หาละจอพลึมพลึมฟังแล้วหายเศร้าซึมสะบึมหลายเด
อาบาดีบีที่มาเพเด อาบานีดีที่มาเพเดชอบเพลงเพเด
ครับผมตอนนี้นะครับ
อบอุ่น
มาพ่อมือคีย์บอร์ดครับ
ญาติสนิทมิตรสหาย
เพิ่นกำลังสิพาไปเข้าไปหลังเวทีครับผม
เสียงเพลงเหนียวแน่นไม่เสื่อมคลาย กำลังใจมอบให้เสมอมา
เข้าไปหลังเวทีกันครับ
เป็นนกน้อยในโลกเสียงดนตรี เอาแสงสีตอบแทนแฟนศรัทธา แม้โลกว่างห่างไกลใจอ่อนล้า ปีกยังกล้าขายังมีแรง
โอ้ บรรยากาศหลังเวทีครับผม
อย่าโบยบิน อย่าโบยบิน
เครื่องเสียงครับ ไปย่าง อันนี้ก็จะเป็นโซนแดนครับเบื้องหลังเวทีเข้ามาทำการด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ มาครับมันเอกดนตรี3คนครับ เอกเดียวกันเอาผลไม้มาฝาก บักตมครับบักกันบักขาม เอา ขออนุญาต
ผมไปเอาปลั๊กไฟก่อน
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับว่าได้รบกวนยังไรนะครับถ้าถ่ายรูปเก็บ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอามาถ่ายน้ำกันกันเลยเดี๋ยว
โอ้ทับตัวเก่าอยู่หรอ
ผมขอใส่กระดุมกันพูดนี่ว่า
เดี๋ยวมันถ่ายก็ผู้เดียวเลยครับ มาถ่ายผู้เดียวกันครับ
ถ่ายอะไร
สวัสดีครับ
ถ่ายสวัสดีครับ
ผมมาคนที่ไปเฮ็ดวิจัยเนาะมาละ
อ๋อ
ผมมาเก็บแค่รูปซื่อ
ไอ้สสบหรือพ่อบอล
ผมสสบครับอันนี้สสบเบิร์ดครับ
รุ่น อะไร
ผม62ครับโอ้ย62
ของกู51หรือ52วะ ก็บอกก่อนรุ่นเราก็บอกก่อนกูซิวมาเลยแต่ว่ากูเข้าความบอกก่อนมือเวียด
ของพี่กันรุ่นราชภัฏที่แบบ รุ่นหาหนึ่ง
แต่ว่ากูก็จบหรอกกู เรียนน้ำหมอลำก่อนกูเลยมาจบ
อันนี้มันก็ไปเรียนน้ำสิงมิวสิกคนหัวใจอ่อนลง
เออ สิงห์ขนองงาบ่
ถ่ายอยู่ครับถ่ายรูปร่วมน้ำเนี่ย ครับ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นโซนหลังเวทีนะครับ โซนหลังเวทีความยิ่งใหญ่อลังการอันนี้ก็เป็นจอครับผม หลังเวทีก็จะมี แดนเซอร์นะครับ พี่ๆแดนเซอร์ อันนี้ก็เป็นโซนข้างเวทีนะครับ ขออนุญาตขึ้นเด้ออีแม่ข่อย อันนี้เป็นโซนข้างเวทีครับก็จะมีรถลำโพงไฮโดรลิก ป้าได้เหยียบแป้นเสียงอีสานคนชิงลุก คนชิงลุกครับผม โอ้กว้างใหญ่ไพศาลครับผมพี่น้องครับ พื้นที่เป็นกว้างใหญ่ไพศาล
ไอ้เอ้ยคน
ขาอ่อน <laughs> ครับผม
ใจ เบาอ่อนแห้งหวานสาวบึงพลานจนถึงกันแล้ว
ลานก็กว้างครับผม
คำเอ้ยฉันจริงจังเป็นคำพูดแวบ่เลยลอยบ่ได้หำแก้วในหนทางที่ผมได้เดินสาวเมืองเดินนี่ก็ใจยังว่า
ลานกว้างครับ โอ้ฉากปีนี้ สวยสดงามๆสีออกโทนเขียวเด้
อ่อน
โทนเขียวเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตอน ซ่อนนักดนตรีครับผม
ใจมีสิ่งสักอย่างความฝันนั้นคงมีทางขอแค่หัวใจอยากได้ตลอด
อาจจะมีสั่นพัก อันนี้เป็นชั้นของอาจารย์นักดนตรีนะครับผม
จะโซฟอน
โซนนักคีย์บอร์ดเป็นโน้ตเพื่อน
ขอให้เราซึ้งตรึงกัน
นะครับ
โอ้พ่อพุ่มพวง
โอ้สูงสูงเนี่ย มันนั่งล้านจนที่สุดไหม
คุณลายให้น้องคนอายไป
โอ้เป็นไงสู
สัญญาได้ไหม
<laughs> เอา ภาคผนวกมันต้องลงพื้นที่ ครับพวกน่ะเบื้องทางล่างก็ สูงเติบอันนี้เป็นโซนทั้งเครื่องเป่า อันนี้โซนคีย์บอร์ดครับผม
สู่คนเฮาโมกัน
ไอ้ครับสวัสดีครับ
สนองคนไทย
ผมคนที่เฮ็ดวิจัยนี่ละผมมาลงพื้นที่ขอบคุณหลายๆครับไอ้ขออนุญาตถ่ายทำนะครับ มากับเอกดนตรีรุ่นเนาะรุ่นน้ำกันครับ อันนี้ก็เป็นกองท่อม กองชุดนะครับผม จานคิก โอ้มันสูงมากครับได้ปีนี้ ครับสูงสูงสูงปีนี้เฮียน้อยจัดเต็มครับ สั้นบักครับเพิ่นว่าเก้าก็เก้าสั้น10สั้นบน อันนี้เป็นจอมอนิเตอร์เพิ่นแล้วพวกนี้คอยก็อยู่ในหันละ ครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ อันนี้เป็น สั้นแดนเซอร์แดนเซอร์จะออกสองฝั่ง ฝั่งซ้ายขวานะครับขึ้นมา แล้วที่อยู่ท้ายลูกกับอีเมนกเข้าอยู่ครับ มันน่าจะติดคู่น้ำ เพราะว่าเห็นแดนเซอร์มันไปแต่งตัวอยู่คู่น้ำเลย แดนเซอร์มัน ครับผม ไฟแสงสีเสียงเต็มรูปแบบครับผม ไฟเต็มข้านเลยสองข้าน อันนี้ก็เป็นข้านไฟ ไฟอัดนันแอด <laughs> อัดแนนเขาเอิ้น แล้วก็เวทีทั้งสองข้าง ครับผม ลง แดนเซอร์ก็สิลงมานี่ ฟ้อนอยู่นี่ เอานี่โอ้ยังไงครับผมปีนี้ เนี่ยขนนกเพิ่น เบิ่งเขาสิอยู่พ่อไม่นกบ่เด้อเขามาลุ้นกัน แล้วสิย่างเลาะหลังเวทีอีกรอบนึง นี่ครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของ ทีมตลกเพิ่นก็ ตลกแดนเซอร์นะครับทั้งยิงทั้งซ้ายเพิ่นก็ แต่งตัวอยู่ทางหลังนะครับ ไปเบิ่งทางหน้าอีกรอบนึงครับบรรยากาศทางหน้าเนาะ <coughs> ว้ากำลังสูงเลย นี่ครับเพิ่นก็จะมีเสือก ยึดหลายมุมหลายตำแหน่งครับ เพื่อพายุ เพื่อลมพายุเข้ามาอันตรายนะครับผม เนี่ยเพิ่นยึดใส่รถเพิ่นเลยครับ
ดังนกขมิ้น
โอ้รถเครื่องปั่นไฟไหม สุดยอดดีว่ะ รถคันหนึ่งเลยเครื่องปั่นไฟสองอัน
ไม่เป็นที่
อันนี้เป็นรถมิกครับ
ไม่ใช่
เห็นหงปะล่ะ
แต่ทำงานฟ้ากว่า40
รถมิก
ปี
อันนี้เป็นป้ายเสียงอีสาน
บินจรร่อนไปทุกที่ตามแต่ไมตรีพี่น้องศรัทธา
เอ้า ยังนี่ บ่เคยเห็นเตี้ย จานปังจานปัง อันนี้ก็สิมี
พกพิน
แคทวอล์กหน้าตู้ลำโพงนะครับ
บินบ่อย นกน้อยเยี่ยมเยือนทุกถิ่นเป็นบริบทของศิลปิน
มีไลฟ์สดพร้อมแล้วครับเข้าไปซื้อ
นอนกลางดินกินบ่เป็นเวลา
บัตรซื้อตั๋วทักไปแล้วครับ เสียงอีสานนกหน่อยอุไรพรนะครับ ทักเพิ่นไปซื้อบัตรนะครับเพิ่นก็สิ
พาลูกบินจร
มีแอดมินตอบนะครับ
หาดวงหานอนตามประสา
มื้อนี้บัตรละ 99 บาทครับไลฟ์สด
ประคองชีวิตให้มีคุณค่า
อันนี้
นี่แหละนา
ลาน กว้าง
นกน้อย
มันอยู่ทงเนาะ
อุไร พร
นี่พ่อค้าแม่ขายครับ
ดอกเอ๋ยดอกสะเลเต นกขมิ้นสัญจรร่อนเร่ คืนนี้ว่าเวเพราะไร
โอ้ น้ำตาสิไหล
รังนอน
ที่แรกว่าสิถ่ายอีแม่นก
เสร็จภารกิจ
สิถ่าบ่บูบัดเนี่ย
อาจบินข้ามฟ้าหาดอกขจร
สิได้กลับไปเฮ็ดวิจัยต่อ
ก็รู้ว่าสีเหลืองอ่อนแต่หัวใจไม่อ่อนแอ ตาม พกพินบินเรื่อย
เมียแตกแล้วค่อยก็ได้
เหนื่อยอยู่บ้างแต่ยังบินต่อ ให้ลูกตัวหน่อยปีกแข็งแรงพอ อาจขอเว้นวรรคจากมิตรเพลงแฟนลำเลือดศิลปินจึงสืบสานศิลป์และศาสตร์ดีงา
เดี๋ยวมาเบิ่งภาพรวมๆ ว่าสิมาอยู่ชมมันเบิ่งกัน
ม จะพิทักษ์
แกบ่ได้อยู่แล้วล่ะ
วัฒนธรรมให้ลูกทุ่งหมอลำอลังการ
บ่ได้เบิ่งฮอดโชว์ เสียดายแฮง
จะพิทักษ์รักวรรณกรรม
วันพระบ่ได้มีหนเดียวครับ
ให้ลูกทุ่งหมอลำอลังกา
เดี๋ยวสิหาโอกาสพ้อกันต้องพ้อกันแน่นอนเสียงอีสาน
รให้ลูกทุ่งอีสาน
มื้อนี้ซอดแจ้งครับผม อยู่อำเภอวาปี
จีรัง
จังหวัดมหาสารคาม
ยั งยืน โอ้
ไฟ โอ้ไฟแสงสีคือเต็มดีแล้ววะ
ละนอ โอ้ ยโอ้ ย เฮลนา
สืบสานศิลปวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าจากแดนที่ราบสูง เราไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพัฒนาการแสดงด้านหน้าเวทีเพื่อตอบแทนทุกพลังศรัทธาและรางวัลน้ำใจของท่าน บอกเล่าเรื่องราวชีวิตสาวหางเครื่องรวมศิลปินเสียงอีสานขอให้ท่านมีความสุขกับการรับชมหมอลำเสียงอีสานในค่ำคืนนี้ครับ
อันนี้โซนขายบัตรครับผมโซนขายบัตร ไป กลับไปขึ้นรถ จะได้ก็ฝากไว้ทำนี้นะครับให้พี่น้องติดตามนำเบิง อีแมนนกของเฮานะครับผม ลูกสาว ของมักเลยตัวนี้ โอ้ บังยิงปืน
ยิงมา
ฮะ
ยิงมา
โอ้ยอยากเมียแล้ว นี่แหละครับผมมันติดถนนใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
หมอลำติดถนนใหญ่ติ
เนี่ย เออ ดีกันเด้ มองจอดรถจอดล่าก็ลงทงเลยเพื่อน เนี่ยรถมันก็จอดน้ำแอบขามแอบถนน แอบไปเลย
ปลอดภัยดีครับตำรวจบ่มี
ตำรวจไปใส่
บ่มีบ่มีบ่มี
เด้ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ทำนี้นะครับเกี่ยวกับ บรรยากาศเนาะ บรรยากาศทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม บ่ว่าสิเป็นจังไดก็ฝากติดตามวงอีแม่พอได้ครับเสียงอีสานน้องหน่อยอุไรพรนะครับสำหรับคลิปนี้รามเกียรติ์ขอฝากพี่น้องไว้ทำนี้ขอบคุณครับ